กราบสวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะ วันนี้นะครับเราจะมาทำการถอนเงินจากในของตัวแอป surveyon นะครับ ก็จะเป็นของแอปนี้นะฮะ ซึ่งก็คือในของ คลิปเก่าๆ หรือว่าเมื่อก่อนนะครับ ในของตัวแอปนี้มันสามารถถอนเงินได้เข้าในของ PayPal เท่านั้นนะครับ แต่ในณปัจจุบันนี้เขามีการอัปเดตเวอร์ชันในการถอนเงินเมนู ใหม่เพิ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะในของตัวแอปนี้นะครับ ก็ขอบอกเอาไว้ก่อนนะว่าเป็นแอปในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะ ซึ่งทำง่ายไม่ได้ทำยากนะครับ อันที่ทำยากก็มีแต่ส่วนหลักๆก็คือเราจะทำแค่อันที่ หนึ่งพัน แต้มใช้แค่ หนึ่ง นาทีนะครับทำแค่ หนึ่ง นาทีทำง่ายมากแป๊บเดียวคือได้เลยนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ เมนูในการถอนเงินหรือว่าวันนี้ผมจะมาทำการถอนเงินให้ทุกคนดูนะ ส่วนใครที่อยากดูในของวิธีในการสมัครหรือว่าการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถกดไปดูได้นะ คลิปวิธีในการสมัครผมก็ได้ทำเอาไว้ให้หมดแล้วนะ แต่ในของคลิปนี้ก็จะเป็นในของคลิปวิธีในการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet นะครับอ่ะใครที่สมัครมาแล้วนะครับ ถ้าอยากจะถอนเงินเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะครับ ก็ให้เรามาตรงที่หน้าในการ แลกเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้นะฮะหน้านี้นะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ มันก็จะมีในของการถอนเงินนะครับ คุณสามารถทำการเติมเงิน True Money Wallet ได้นะครับ ก็ใช้ในของตัวเหรียญหรือว่าแต้มนั่นแหละนะครับ ของเขาก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน P นะครับ ตัวนี้ แต่ก็สามารถทำการถอนเงินเข้าในของ PayPal ได้เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อก่อนคือมันถอนเข้าในของ PayPal ได้ช่องทางเดียว แต่ว่าในณปัจจุบันนี้ เขาเปลี่ยน มาเป็นอีกช่องทางหนึ่งก็คือในของ True Money Wallet แต่ถามว่า PayPal สามารถทำการถอนเงินได้ไหม ก็ถอนได้ตามปกตินะ แล้วก็แค่เพิ่มมาในของ True Money Wallet เองเฉยๆนะครับ อ่า ตามนี้กันเลย เดี๋ยวเรามาทำการถอนกันเลยนะครับ นี่ฮะทำการกดเข้าไปได้เลยนะฮะ กดเข้าไปได้เลย True Money Wallet นะครับ ต่อไปนะครับก็ให้เราทำการใส่เบอร์โทร True Money Wallet ของเราเข้าไป นี่ใส่เบอร์โทร True Money นะฮะ ก็จะเป็นเบอร์โทรนะฮะ True Money นะฮะ ก็อยู่ในของหน้านี้เนาะหน้าของฉันนะ ผมก็จะไม่เลื่อนให้ดูนะ ทุกคนก็เลื่อนไปข้างบนนะครับ ก็จะมีเบอร์ของเรานะว่าเราใช้เบอร์อะไรในการสมัคร True Money Wallet เราก็ใช้เบอร์นั้นนะครับ มาทำการใส่ แล้วก็ทำการถอนเงินจากในของตัวแอป นี้เลยนะครับ Survey นะครับ ถ้าผมเรียกชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ทำการกดไปตรงที่รับรหัสนะครับ แล้วเขาจะส่งในของรหัส โอ ที พี หก ตัวมาตรงที่เบอร์โทรของเรา และให้เราทำการ ใส่รหัส โอ ที พี หก ตัวตรงนี้ใส่เสร็จแล้วให้เราทำการกดไปตรงที่ตรวจสอบเข้าไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้ง่าย ๆนะครับ ต่อไปนะครับให้เราทำการกดไปตรงที่ตรวจสอบปุ๊บมันก็จะขึ้นมาว่าอัปเดตหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตอนที่เราส่งเนี่ยใส่เนี่ยผมใส่ไปเลยนะครับศูนย์หกหรือว่าศูนย์แปดศูนย์เก้าก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับทำการเสร็จแล้วก็กดปิดเข้าไปได้เลยนะฮะและมันก็จะพาเราไปในของหน้าในการแลกเปลี่ยนนะครับหรือก็คือการถอนเงินนั่นแหละนะครับ และเลื่อนมาตรงนี้ก็จะมีในของตรงนี้ว่ามีอะไรบ้างสิ่งที่สำคัญนะครับให้ทุกคนทำการอ่านดูได้นะครับ ส่งตรงนี้นะครับผมขออธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวใครบางคนหรือว่ามีหลายๆท่านก็อาจจะไม่อยากอ่านเนาะ คือตรงนี้นะครับที่เขาปักไว้ตรงนี้ก็คือตรงนี้นะครับถ้าเราทำการใส่เบอร์นะครับ True Money Wallet ของเราผิดไปและเราทำการถอนเงินไป เขาก็จะมีเขียนว่าเขาจะไม่ทำการคืนเงินมาให้เรานะครับนี่นะก็จะไม่มีการคืนเงินให้เรานะครับ และถ้าเราทำการถอนไปแล้วนะครับแล้วก็คือการตรวจสอบเนี่ยมันเราไม่ได้เงินนะครับเราก็สามารถติดต่อเขาไปได้ภายในสามสิบวันเราก็สามารถติดต่อไป แจ้งได้นะครับถ้าเราเจอปัญหาต่างๆนะฮะต่อไปให้เราทำการกดไปตรงที่ดำเนินการต่อได้เลยกดเข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นเบอร์มือถือ True Money Wallet นะครับก็ใส่อีกครั้งหนึ่งละกันนะครับให้เราใส่อีกครั้งหนึ่งในของเบอร์โทร True Money Wallet นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าหรือว่าใส่อย่างเงี้ยศูนย์ หกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำการใส่เข้าไปได้เลยนะครับ และต่อไปนะครับก็จะทำการเลือกนะครับว่าเติมเงินเข้า เติมเงินนะครับ True Money Wallet ก็จะอยู่ตรงนี้ และตรงข้างล่างนี้ก็คือเลือกจำนวนเงินว่าเราจะถอนประมาณเท่าไหร่นะครับปุ๊บกดเข้าไปก็จะมีในของการถอนหกสิบ สามสิบ บาทหกสิบ บาท แล้วก็เก้าสิบ บาทนะ ตั้งแต่สามสิบ บาทจนถึงเก้าสิบ บาทเลยนะครับแล้วแต่ว่าคะแนนของเราอ่ะมันพอถอนเท่าที่เท่าไหร่นะครับ นี่ถ้าถอนไปที่สามสิบ บาทนะครับก็จะใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณอ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พี นะฮะ ก็คือคะแนนแต่ถ้าถอนหกสิบ บาทก็ใช้เป็น สองหมื่นสองพัน พี นะฮะส่วนเก้าสิบ บาทก็จะเป็นในของ สามหมื่นสามพัน พี นะครับอันนี้นะครับในของตัวแอปนี้ทำคนเดียวนะครับไม่มีการได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับไม่มีค่าคอมมิชชั่นจากการเชิญเพื่อนครับ ทำคนเดียวล้วนๆนะครับอันนี้คือผมทำคนเดียวนะครับผมก็สามารถทำได้ตั้งเก้าสิบ บาทเลยนะครับอืมแล้วก็ในของตัวแอปนี้ผมถอนมาหลายครั้งแล้วด้วยนะอ่ะ ถ้าเราทำการใส่เบอร์ในของ True Money Wallet เสร็จแล้วเลือกจำนวนเงินที่เราสามารถถอนได้เสร็จแล้วก็ทำการกดถอนได้เลยนะครับ หรือเราจะมาอ่านตรงนี้ก็ได้นะครับเขาบอกว่าเมื่อขอแลกเปลี่ยนแล้วจะไม่สามารถทำการยกเลิกหรือว่าขอคืนเงินได้นี่ตรงนี้นะเขาก็มีบอกไว้อยู่นะครับอ่า ก็ทำการกดถอนไปได้เลยนะ ปุ๊บอ่าทำการกดถอนเสร็จแล้วมันก็จะพาเราเข้ามาในของหน้านี้เขาบอกว่าแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับแลกเปลี่ยนคะแนนของคุณถูกยอมรับแล้วนะครับข้อมูลการแลกเปลี่ยนคะแนนจะถูกส่งไปยังในกล่องข้อความนะครับเข้าของคุณนะครับคะแนนที่ยังใช้ได้อันนี้คือคะแนนที่ผมยังเหลืออยู่ก็คือ สี่พันแปดร้อย พี นะครับทำการกดปิดได้เลยนะครับนี่เรียบร้อยฮะการทำการถอนก็ประมาณนี้ในของ True Money Wallet นะครับในของตัวแอป Survey นะครับ ส่วน ประวัติการถอนนะครับมันก็อยู่ในของหน้านี้มาตรงที่ประวัตินะครับ ก็จะเห็นรายการที่ผมได้ทำการถอนไปนะก็จะอยู่ตรงนี้เติมเงิน True Money นะครับวันที่สิบสองเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสองนะครับอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ทำเพียงแค่นี้นะครับในของขั้นตอนในการถอนเงินในของตัวแอป Survey นะครับแต่ต้องใช้เวลานะไม่รู้ว่า ประมาณกี่วันเงินถึงจะเข้านะครับอันนี้ก็แล้วแต่ในของทางแอปเขานะเขาไม่ได้กำหนดว่ากี่วันนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าเงินเข้าวันไหนเนาะ ส่วนการทำแบบสำรวจก็อยู่แค่นี้ครับถ้าจะทำก็กดเข้าไปทำได้เลยนะครับทำง่ายๆไม่ยากนะถ้าทำอันที่ หนึ่งพัน แต้มอ่ะอย่างเนี้ย สมมติผมก็จะทำแค่ หนึ่งพัน แต้มเห็นไหมมันทำง่ายมากแค่ หนึ่งนาทีนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเราทำการถอนเงินเสร็จแล้วนะครับเขาจะมีอีเมลนะครับแจ้งมาทางอีเมลของเราด้วยเราสามารถกดไปเปิดดูกันได้นะก็ตรงนี้นะครับเขาจะส่งข้อความมานะฮะนี่นะอีเมลนะครับส่งมาเราก็สามารถกดเข้าไปเปิดดูได้ว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับก็ตามนี้เลยเขาบอกว่าต้องใช้เวลาในการดำเนินการถอนเงินหรือว่าโอนเงินมาให้ผมนะฮะ หนึ่งถึงสาม วันเขาได้กำหนดเอาไว้อยู่ตรงนี้ภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับก็วันนี้ผมถอนวันที่ สิบสอง แล้วก็รอประมาณวันที่ สิบห้า ดูว่ามันจะได้ไหมนะสามวันนะครับ หนึ่งถึงสาม นะ ส่วนจำนวนเงินนะครับก็อยู่ตรงนี้ เก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็เบอร์โทร True Money Wallet ของเราก็จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมขอปิดเอาไว้นะครับในของส่วนเบอร์โทรนะครับ นี่เลยนะครับส่วนใครที่มีปัญหาต่างๆนะครับก็มีรายละเอียดไว้ตรงนี้สามารถแจ้งในของทาง ตัวแอดมินนะครับตัว survey นี้ได้นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเงินเข้าตอนไหนนะครับและผมจะมาทำการอัปเดตพร้อมกันต่อจากนี้กันเลยนะครับว่าเงินเข้าวันไหนนะครับเดี๋ยว ให้ทุกคนดูกันเลยนะคลิปเดียวจบเลยนะครับตั้งแต่ถอนเงินจนเงินเข้ากันเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเรามาดูจำนวนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวันนี้จะเป็นในของวันที่สิบสามนะครับ เมื่อวานที่ผมถอนไปจะเป็นในของวันที่สิบสองเนาะวันนี้ก็จะเป็นวันที่สิบสาม ที่ผมได้ทำการถอนเงินไปก็คือตรงนี้นะครับจำนวนเก้าสิบบาทนะครับถอนไปวันที่สิบสองเดือนแปดนะฮะนี่เลยใช้ในของคะแนนในการแลก และผมได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูจำนวนเงินที่มันเข้ามา นี่ครับมือถือหรือว่าตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินที่เข้ามานะครับ นี่ True Money Wallet เขาแจ้งมานะสามชั่วโมงผ่านที่แล้วนะฮะก็คือผ่านมาสามชั่วโมงละก็ได้รับเงินมานะครับเก้าสิบ บาทนี่เข้ามาละ <laughs> มาในของวันที่ สิบสาม นะก็ รอภายใน หนึ่งถึงสาม วัน แต่ว่าผมรอแค่ สอง วันก็ได้รับเงินละ ก็ถ้าใครรอจำนวนวันที่เขากำหนดมาให้ หนึ่งถึงสาม วันนี้ไม่ได้ก็แจ้งเข้าไปตามที่เขาได้ทำการอธิบายเอาไว้ให้เรานะครับ เข้ามาในของ True Money Wallet นะครับ เพื่อทำการเช็คอีกรอบนึงนะครับ ว่าถ้าในของตัวแอปนี้มันจ่ายเงินนะครับมันก็จะเป็นชื่อยังไงกันบ้าง ก็คือชื่อของมันก็คือนี่ครับ surveyon นะฮะ นี่เลย ชื่อของมันนะครับที่ในของตัวแอปเขาจ่ายเงินมาจำนวน เก้าสิบ บาทนะครับ ที่ผมได้รับเงินนี่ กดเข้าไปดูกันได้นะครับ เขาบอกว่าวันที่ทำรายการปุ๊บนี่แล้วก็วันที่ สิบสอง นะเขาบอกว่าทำรายการวันที่ สิบสอง นะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาตรงเป๊ะ อืมเขาบอกว่าเงินเข้ามาช่วงเวลาประมาณนี้แล้ว โอ้โห ก็ ถือว่าไวอยู่นะ ก็รอ ไปเลย สาม วัน <laughs> ตามที่ผมบอกไว้นี้เก้า อ่าเก้าสิบ บาทนะครับ ที่ผมทำการถอนไปก็ได้รับแล้วเนี่ยจ่ายในของตัวแอปพลิเคชันแอปนี้ ถือว่า อ่าเป็นแอปที่ดีเลยนะครับ เมื่อก่อนมันไม่มีในของการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet แต่ว่าในณตอนนี้มีแล้วนะครับ สามารถถอนได้แล้วด้วย อันนี้คือทำคนเดียวล้วนๆนะครับ ไม่สามารถทำการเชิญเพื่อน ไม่สามารถได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการเชิญเพื่อนนะครับทำคนเดียวล้วนๆก็สามารถถอนได้นะครับ ผมก็ถอนให้ทุกคนดูแล้วนะครับ โอเคเนาะ ยังไงก็มาทำการอัปเดตเรื่องในการถอนเงินแล้วก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยและส่วนวิธีในการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet ก็ตามนี้กันเลยนะละกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money พี เอส ด้วยละกันนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ